ยุคนี้ที่คนอยากจะ challenge นะคะ ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการมากขึ้น ทำยังไงถ้าเราตั้งต้นที่อยากจะทำธุรกิจในยุคที่เป็นยุคดิจิทัลของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ข้อแรกเลยค่ะ รู้เขารู้เราทำ survey นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Business Analysis นะคะ หรือ Market Cap Market Size ต่างๆ ว่าเป็นยังไงนะคะ รู้เขารู้เราให้มากเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้เราทำธุรกิจนั้นได้มีประสิทธิภาพมากเท่านั้น อันที่สองนะคะ รู้ใจ รู้จักกลุ่มลูกค้าของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ analyze ลูกค้าให้ได้มากที่สุดว่าลูกค้าเป็นใคร จอยในการทำธุรกิจกับเราได้ยังไง ลูกค้าของเราเป็นกลุ่ม บี ทู ซี ขายตรงไปยังลูกค้า หรือว่าเป็นกลุ่ม บี ทู บี ทำการค้าไปคู่กับกลุ่มธุรกิจด้วยกันนะคะ อันที่สามค่ะ จากนั้นคุณต้องดูว่า Product และ Service ของคุณคืออะไรนะคะ เป็น Red Ocean เลยไหมตลาดแดงเดือดไหม หรือว่าคุณกำลังจะ establish ตลาดใหม่ที่เป็น Blue Ocean พอเสร็จเรียบร้อยคุณต้องทำ awareness ก่อน ถ้ายังไม่มีคนรู้จักคุณจะข้าม journey ไปสู่ทำการขายเลย คงเป็นไปได้ยากทำ awareness ให้ถึงนะคะทำให้คนรู้จักให้ถึง เมื่อทำให้คนรู้จักถึงแล้ว คุณก็จะต้องมีstage ถัดมาคือเปลี่ยนจากคนรู้จักให้เป็นคนรักและเป็นลูกค้าเป็นคู่ค้ากับคุณให้ได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจคือ financial plan นะคะ คุณต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเพื่อรองรับ cash flow ทุกคนคาดหวังแหละว่าทำธุรกิจมาตั้งแต่วันแรกก็อยากจะขายได้ขายดีเลย แต่มันไม่จริงเสมอไป โลกของธุรกิจโหดร้ายกว่านั้น เพราะฉะนั้น financial plan ของคุณ cash flow ของคุณจำเป็นและสำคัญมากๆนะคะ อีกอันนึงแผนสำรองค่ะ อยากได้ดั่งใจวางแผนดีแค่ไหนสุดท้ายก็มี key factor อื่น ๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ในธุรกิจเข้ามาประกอบอยู่ดี เพราะฉะนั้นแผนสำรองสำคัญและจำเป็นในการทำธุรกิจ นี่คือกลไกแรกที่คุณต้องปั้นขึ้นมาสำหรับการจะเป็นเจ้าของธุรกิจหน้าใหม่ค่ะ